กลัวกลัว
มือ
กลัวใครคะ
กลัวใครชี้หน่อย น้องเพชรกลัวใคร
เพชรอยู่นี่
น้องพลอยกลัวใครชี้หน่อยลูก พลอย กลัวใครชี้ให้พ่อดูหน่อย
โอเค ชี้หน่อยค่ะ
น้องเพชรกลัวใคร
ใครนะ
กลัวใคร
ชี้เลย
ชี้เลยจ้ะ จ้ะ เหยียดยังไงเนาะ
เดี๋ยวอาเอาตุ๊กตามาให้
เริ่มย่านคนไปแล้วนะฮะเริ่มที่เห็นคนแปลกหน้าก็ต้องใช้เวลาหน่อย นะครับแรกๆเพิ่นกะลินเลยครับทุกคนนะเดี๋ยวนี้มันเป็นสาวแล้วเด้ดูจักอายแล้ว
ดอกไม้
โตแล้วค่ะ
บ่พาน้องมานำ
จ้า ตรงนี้คนเมืองตลอดจ้ะยันแบบ
อยู่วุ่นวายครับ โอ้
ยันมาวุ่นวาย
ลูกพูดน้อยๆตอนนั้นได้เท่าไรแล้ว
ตอนนี้ขวบหนึ่งแล้วจ้ะ
เด็ก
อ๋อ
ว่า
ที่เขาไปโรงแรมปีกายเหรอ
จ้า จ้ะ
แม่นครับ
ที่พี่แอนอุ้มแล้วจ้ะ1 ขวบแล้วค่ะ
แตกต่างไหมเห็นน้องเพชรน้องพลอยตอนนั้นแตกต่างไหม
ตรงนี้คนจับตลอดจ้ะ
เป็นเบิ่งตลอดเบิ่งคลิปตลอด
เออ
ดูตลอดเลย
ไหนไหนหนูยิ่งสวย
อะไรนี่ลูกอะไร
หนูยิ่งสวย
อะไร
อะไรคะ
ต้นจวน
ต้นไม้ ต้นไม้
ย่านคนบ่เป็นตาห่วงดอกคันหูจักย่านอยู่เริ่มหูจักย่านแล้ว แต่เกียน
นี่ ใครเดินมา
FC เพิ่นละว่าลูกหมู่เจ้าน่ะบ่ย่านคนระวังเขาลักพาโตเด้อนะ แต่นี่หูจักย่านคนแล้ว กินไอติมไหม ไอติมค่ะโอ้ยเสียงหวาน เว้ากับตาหวานบ่ เว้ากับตาหวานบ่ห้อง
ไหนใครตีแป๊ะนะ
ใครตีแปะตีแปะดูตีแปะตีแปะได้ไหม
ใคร ใครตีแป๊ะ
น่ะตีแปะ เอา
ยำส้มโอปลาทูกรอบ
โอ้โหอะไรอ่ะมีไอติมไหมครับ
เลย ไอติมมีครับเป็นเจลาโต้มะพร้าวแล้วก็วานิลาแล้วก็มีมอคค่าด้วย
เอาวานิลา
วานิลาหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
สอง
ขอโทษค่ะ
ทำผมให้ค้าสวยจังเลย
ไอติมเดี๋ยวพ่อสั่งให้แล้วครับ
มีคุณยาย
ครับ
มักกินไอติมคือพอ
มีคุณยาย
อันนี้คือขันมือใดยุดนี่ต้องได้กินเนี่ยเพราะว่ามัน อะไร ไอติม
ไปเที่ยวไปเที่ยว
มีเฟรนช์ฟรายไหมครับพี่โอมีไหม
ไม่ใช่ไก่ต้องมีครับ
เฟรนช์ฟรายเรามีไหมฮะเอาเฟรนช์ฟราย
นี่ อ๋อไอติมพลอยเหรอคะ
เออไอติมพลอยโอเคพ่อสั่งให้แล้วค่ะ
โอ้ไม่นะ
อรดีโทรมา
ฮะ
อรดีโทรมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เออเอามา
เอามา
ไอติมพลอย
โอ้อันนี้ของน้องเพชรน้องพลอยโอ้เพิ่นพู
โอ้นี่ไงช้อนหนูของหนูไง นี่ไง
อันเพิ่นบ่เห็นหน้าอาโอเพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยยิ้ม
เอาขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ
หลานก็เลยบ่ทันได้รู้
นี่ไงของหนู
ขอโทษเสริม
นี่ของหนู
ของหนูใช่ไหมฮะของหนูโอเคหนูนั่งกับพ่อเลยนะคะ
ของหนูอยู่นี่ โอ้ ยดื่มน้ำด้วย
โอเค
นี่น้ำดื่ม อันนี้ของเพชร
อันนี้ของพลอยนะคะเดี๋ยวเติมน้ำนะยังไม่มีน้ำลูกยังไม่มีน้ำ
สีอะไร
เอาป้อนป้อนพ่อหน่อยเร็วป้อนพ่อหน่อยลูก
สีอะไรบอกก่อน
ครับป้อน
สีเหลือง
เหลืองเห็นไหม
สีเหลือง เหลือง
ขี่รถนั่น
อันนี้มี
กายวัดหนองแวงมาหันถามแม่เบิ่ง
สาธุติ
เดี๋ยวเปลี่ยนช้อน
บอคือจำได้
เออ
ล่ำล่ำพม่าวังมาหายายไปเยือนเหมือน
ล้ำ อะไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
คอนเทนต์ทั้งวันเลยแบบนี้เนี่ย
อร่อยไหมคะ
มันจะตกอีกทีเดียว
ตุ๊กตาที่มีลมหายใจ
เอาน้ำไหม
ตุ๊กตารุ่นนี้พ่อหมุนแรงสักเถื่อ
น้ำไหม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก็มา ดูดน้ำเลย
ให้ยายเอาใส่ให้เนาะเอาของยายดีกว่า
นี่ไงเราโอเค
เอาของยายค่ะ
เราไปนั่งตรงนี้เลย
ให้ยายใส่ให้ยายใส่
นั่งนี่ค่ะมา
ยายใส่ให้แป๊บนึง
ไม่ให้ลุงวิทย์นั่งก็ได้ลุงวิทย์จะเป็นคนจ่ายวันนี้
เอาใส่ให้น้องเพชรน้องพลอยหน่อย
อ่า
ค่อยดูดก่อนไม่บอกยาย
อ่า
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะ
น้องเพชร
อ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อน
มีน้ำพลอยค่ะ
ดูหน่อย ต้องวางเหรอ
แล้วก็วางอย่างนี้
เอาดู
เขาก่อนกินน้องทำยังไงคะเช็ดปากก่อนค่ะเช็ดปากก่อน
เช็ดปากก่อน
ไหนทิชชู่อยู่ไหนหาทิชชู่ก่อนหาทิชชู่ไม่เจอทิชชู่อยู่ไหน
เช็ดปาก เอ
นี่ไงทิชชู่เอาเช็ดปากค่ะเช็ดโอเคแล้วก็วางไว้
อ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
อะไรเนี่ยตัวอะไร
ฮะ
หมี
หมีภู
หมี หมี
กี่ขวบแล้ว
ขวบอีก3 เดือนครับ
เกือบเท่า
เก่งมาก
อ๋อ 2 ขวบ3 ขวบ
อยู่ทำไมของเราตัวเล็กกว่า
อะไรลูก
เอาไปดีกว่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวอาร์ตี้มา
แต่ว่านี้มีสาม
ตอนนี้ยังไม่เละนะคะสักครู่นะคะ สักหน้าเห็นไหม
มาลง นะ
หมดแล้ว
R O R O ลุงโย
อันนี้ของยายนะ
ปิดวงจะได้ไปอยู่กับ RO สารคาม
เออจะได้ไปอยู่สารคามเนี่ยต้องถูกกันเลย
เอาก่อนกินข้าวทำยังไงก่อนกินข้าวพนมมือไหว้ขอบคุณค่ะ
เป็นมองอยู่กำลังจูน
เดี๋ยวก่อน
จะเป็นคนนิ่งคนไง
ไปเสร็จหลวงพ่อนะหลวงพ่อองค์ที่บ้านนะ
เดี๋ยวเอาถือไว้
อุ้มน้ำเสร็จน้ำ
อันนี้ซ่อม
สาธุบุญหลายๆวันนี้
ของพลอย
นี่ช่อมนี่ช้อน
พ่อไว้บอก บอก นิดนึงอะไรเนี่ย
โอ้หัวฉากนะ
โย